ประกาศเจตจำนง ด้วยอำนาจที่ฉันได้รับ ฉันขอประกาศให้ฉันมีค่า นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ตราบชั่วนิรันดร์ ข้าแต่สวรรค์เบื้องบน หากใครมีโอกาสได้รับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่พวกเขาไม่เต็มใจที่จะรับ โปรดส่งมันมาให้ฉันแทนด้วยเถอะ ฉันเปิดกว้างและยินดีรับพรทุกประการจากท่าน ขอบคุณครับ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินนี่นะ ประกาศเจตจำนง เคล็ดลับอันทรงพลังที่นำคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลง ฉันมีสมองเงินล้าน โลกภายในของฉันสร้างสรรค์โลกภายนอก ฉันมีสมองเงินล้าน เรื่องที่ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับเงินไม่จำเป็นต้องเป็นจริงเสมอไป ฉันเลือกที่จะรับวิธีคิดใหม่ๆที่ช่วยให้ฉันมีความสุขและประสบความสำเร็จ ฉันมีสมองเงินล้าน ชีวิตด้านการเงินของฉันในปัจจุบันเป็นของคนอื่น แต่ฉันเลือกวิถีทางของตัวเองได้ ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันปล่อยวางประสบการณ์เกี่ยวกับเงินที่ไม่ส่งผลดีต่อตัวเอง และสร้างสรรค์อนาคตใหม่ไปสู่ความมั่งคั่ง ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันสำรวจความคิดของตัวเองและยอมรับเฉพาะความคิดที่สร้างเสริมพลังให้กับฉัน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันเป็นผู้ลิขิตระดับความสำเร็จทางการเงินของตัวฉันเอง ฉันมีสมองเงินล้าน เป้าหมายของฉันคือการเป็นเศรษฐีเงินล้านและรวยยิ่งกว่านั้น ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมุ่งมั่นที่จะเป็นคนรวย ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมุ่งมั่นความสนใจไปที่โอกาสไม่ใช่อุปสรรค ฉันเตรียมพร้อม ฉันยิงแล้วค่อยเล็ง ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันชื่นชมคนรวย ฉันสรรเสริญคนรวย ฉันรักคนรวย และฉันจะเป็นหนึ่งในคนรวยพวกนั้นด้วย ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันเอาคนรวยที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่าง ฉันคบหากับคนรวยที่ประสบความสำเร็จ ถ้าพวกเขาทำได้ ฉันก็ทำได้ ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันโปรโมทคุณค่าของตัวเองให้คนอื่นรู้ด้วยความเชื่อมั่นและกระตือรือร้น ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันยิ่งใหญ่กว่าปัญหาทั้งมวล ฉันสามารถรับมือกับปัญหาทุกอย่างได้ ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันเปิดกว้างและเต็มใจรับเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาในชีวิต ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันเลือกรับเงินตามผลงาน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมุ่งความสนใจไปที่การสร้างมูลค่าทรัพย์สิน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันลงมือทำทั้งๆที่กลัว ฉันลงมือทำทั้งๆที่กังขา ฉันลงมือทำทั้งๆที่กังวล ฉันลงมือทำทั้งๆที่ไม่สะดวก ฉันลงมือทำทั้งๆที่อึดอัดใจ ฉันลงมือทำทั้งๆที่ไม่มีอารมณ์อยากทำ ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมุ่งมั่นกับการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ฉันมีสมองเงินล้าน